สวัสดีครับ ผมแบ๊งค์นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเนี่ยครับ ลูกดอกอะครับ ก็นำเสนอลูกดอกครับ อันนี้หัวพอกนะครับ หัวพอก4 มิลนะครับ อันนี้หัวธรรมดา4 มิลนะครับ นี่หัวพอกนะครับ35 เซนนะครับ4 มิล35 เซนนะครับ อันนี้หัวธรรมดา4 มิล35 เซนเหมือนกันครับ อันนี้ส่งร้านค้านะครับ เจ้าประจำครับ อันนี้ก็ตากไว้ ล้างเขาก็ลงแลกเกอร์ครับ อันนี้5 มิลนะครับ5 มิลหัวธรรมดาครับ5 มิลหัวธรรมดาครับ อันนี้5 มิลหัวพอกนะครับ ตาก พ่นแลกเกอร์นะครับ โอ้5 มิลวันนี้5 มิล หัวพอกล่อไปครึ่งวันนะครับ2 โหลแค่นั้นนะครับ4 มิล อ๋อลืมบอกไปครับ อันนี้5 มิล วันธรรมดายาวอันนี้45 เซนนะครับ อันนี้ยาว40 เซนนะครับ พอก ก็ หมดนี้ก็15 โหลครับ วันเดียวครับ ได้หยุดวันอาทิตย์วันเดียวก็ต้องเร่งงานให้เขาครับ ให้ร้านค้าครับ อันนี้ของร้านค้าเขาครับ หน้าหลังครับ หัวพอกนะครับ4 มิลนะครับ อยู่ที่โหลละ500นะครับ ค่าส่งปลายทาง80 บาทครับ โอนส่ง50 บาทครับ ก็รวมเป็น550กับ580นะครับ อันนี้หัวธรรมดาครับ หัวธรรมดาอยู่ที่โหลละ400นะครับ ค่าส่งก็50กับ80 บาทครับ ปลายทาง80 5 มิลหัวธรรมดาก็อยู่ที่โหล500เหมือนกันนะครับเหล็กยาวครับ อันนี้ครับ ค่าส่งก็เท่าเดิมครับ อันนี้โหล600นะครับทำยากครับ นี่ครับ เงี้ยงเหล็กเป็นนะครับ ก็สนใจก็แอดไลน์ ID มานะครับ 0843754524 นะครับ โทรมาก็ได้ครับ เบอร์นี้เบอร์ ID ไลน์เหมือนกันครับ หรือถ้าเกิดจะแอดเฟซก็แบงค์บรรลัยยนต์ครับ BBL แบ๊งค์บรรลัยยนต์นะครับ ก็ แต่งานผมจะช้านะครับเพราะผมทำได้วันอาทิตย์ครับ ว่าวันธรรมดาก็ทำได้ช่วงเย็นนะครับ ผมติดงานประจำด้วยครับ อันนี้จะเป็นตัว ไอเนี้ยตัวล็อกนะครับ เป็นไกตัว F หมดเลยครับ ชุดนี้ครับ ชุดหัวธรรมดาไกตัว F นะครับ ถ้าเกิด เป็นชุด5มิลจะเป็น auto safe นะครับ ครับ เหล็ก5มิล ทำยากครับ อันนี้เหล็ก4มิล มีทั้งโอนส่งและบริการเก็บปลายทางนะครับ สั่งก็ประมาณ 3-4 วันนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดงานนะครับ ถ้าเกิดติดงานก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันครับ ชุดนี้ก็สั่งตั้งแต่ เอาจริงๆครับสั่งตั้งแต่กุมภาพันธ์นะครับ เขารอครับ เขาไม่รีบ ผมก็ไม่รีบครับ เพิ่งมีเวลาทำให้เขาครับรวมเป็นลูกค้าที่ใจที่ดีมากเลยครับ ไม่มีบ่นไม่มีอะไรเลยครับ แค่ทักมาถามว่าเสร็จยังแค่นั้นเองครับ แจ้งให้รู้ครับว่าผมทำคนเดียวครับ เชื่อมเอง เจียเอง พ่นเงาเองครับ ดัดเองอะไรเองหมดครับ แต่ตอนนี้ก็ดีหน่อยครับวันอาทิตย์ก็มีน้องมาช่วย แต่ก็เป็นวันธรรมดาก็ทำคนเดียวครับ น้องเขาก็แค่มาขัดเงากับดัดให้มันตรงแค่นั้นนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ อันนี้เคลือบแลกเกอร์ครับ จะมีเคลือบแลกเกอร์เคลือบน้ำมันโซเนกครับ ลูกค้าก็อยากได้แบบไหนก็สั่งได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดสนใจไงก็ทักไลน์ ID มาครับ 0843754524 ครับ หรือโทรมาก็ได้ครับ แต่โทรมาผมก็จะให้ไปสั่งไว้ในไลน์ครับเพราะผม พอลาโทรมาผมติดงานเนี้ยครับ ผมก็ไม่มีเวลาจดให้ครับ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ